กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาบ้านแม่ยายจืดอีกแล้วพี่น้อง แม่ยายจืดคือดูแต่ว่าเห็ดหยังไงนะ
เขามาเผาไผ่นี่แล้วมันแก้วแตกนี่นี่จะไปถอกลงผูก
เออ
งานลูกหลานเหยียบพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออเดินแก้วแตกแก้วยางแมนแมน อีนางเปายางมาอีแม่มัดผมให้ลูก มาลูกละ
ไปใส่
ปะยางมาสิมาผมมัน
ละสาวมัดให้เปียหายไว้ไว้อ่ะเอาละ
ไก่เขาบ่ได้ไปเขาบ่ไปไก่ไผ
งามกว่านี่ นะเนยบ่เห็นมีทรงมีเส้นมันยังงามเลยอันนี้
ตอนนี้พอน้องเอาเนยสิก่อกับพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาว่า
ลูกกิกกี้สิเห็ดยางเนาะนี่
สบายดีงามเด้อ
ไปลูก
งามบ่ปลาลุง
สบายดีป่าลุงป้าอีหลานี่ แท้ๆเด้อมันปิ้งย่างอ่ะนะเฮ้อ ปิ้งใบสีดาบ่ลูก ให้พาสุมเจ้าย่างนะเฮ้อ ให้พ่อเจ้าเป็ดผู้มาย่างนั่น เฮ้อ
สิดาสิเด
อันยังซะเฮ้ยอันนี้มองใส่ถ่านบ่
ใช่แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันยังอันนี้นะ
บอดกองขึ้น
เอากองเนี่ยงอันนี้
กองน้ำเสียขึ้นมา
นี่
โอ้ไผบอกเห็ดนะนี่นะ
โอ้ยบ่น้ำเสียขึ้นมา แนวน้ำกินตัวนี้เททานลงเต็มนี่
เทใส่แล้ว
ทานเอาลงไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้ว
ทานนะ
เออปิดฝาไว้แล้ว
เอาบ่เข้าใจ
มา มันสิกองขึ้นมาน้ำมันสิผลขึ้นมานี่
โอ้
ไหลขึ้นมานี่ออกไปหุ่นเลย
อากาศอากาศออกเลย
เอ
ไหลออกพุ่นน้ำเสียขาว
อ
ใสสะอาดตักมาอาบได้
โอ้ยว่าไปตะไหนพอน้องอันนี้อาบรถคือบัดอันนี้เนาะพี่น้อง
พออากาศก็ออกจากนี่ก็ว่า
บ่เออก็เฮ็ดออกนี่แล้วก็เฮ็ดระบายออกมาพุ่นน้ำมันสิใสน้ำเสีย
อ่า
มันสิบ่มินเลย
อ่า
อย่าสอด้วยอย่าสอ มากับพาหน
เอาเนยกับพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ยกำลังสิจัดการ
เนยจะไปอ่ะ
เห็ด
รับจ้างก็ไปสองเดือน
โอ้ยพ่อเนยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มาตึกสองมื้อก็แล้ว
อืม กำลังเห็ดกำลังทำพี่น้อง กำลังทำจ้าพอน้องเอาเนยก่อเองเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี่
วันนี้มันจ้าง
เพิ่นก่อเอง พ่อใหญ่จ้อยก็บ่ว่าสิก่อบ่เป็นพ่อใหญ่จ้อยก็ได้
อีกกี้
กี่ภาษาล่ะแม่จับขึ้นให้แม่ได้บ่
เก็บแต่กินข้าวเก็บแต่
บุ้มบุ้มมาดึงกันดูบุ้ม
หากินหากิ
โอ้ย แต่ว่า เขาซาดู
ผมเขามันเสร็จแล้วท่านี้
ให้เห็ดตกลงมาน่ะเดียวนี่
อ่ะ พ่อใหญ่จอย
ป้ามามาอยู่ทางห่มไปซาสมากัน
ไปอยู่ทางห่มลูกเปียงามๆเด้อลูกเด้อ
ฉันพญาจอยเห็ดแล้วมันได้เห็ดน้ำ
เฮ้อได้เห็ดน้ำตลอดแม่ยายจืดนาเห็ดน้ำก้นตลอดดิเฮ้อ
ตกไม้เบียด
อืมพี่น้องเอ้ยแม่ยายจืดก็จักเห็ดหยังคานขี้โขยเบิ่งตกสวมลงไปหันเด้อยาย
คุ้มข้างอันนี้ให้ข้าเจ้า
เออ ให้ข้าเจ้า <laughs> ฟังคักๆได้ให้ข้าเจ้านะมันแขกผู้หนึ่งนี่ได้ <laughs> เป็นแม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ยแขกใหญ่
มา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 ผสม
แขกใหญ่เป็นแม่น้องอเนยจ้า
ช่วยกันนี่แหละเห็ดได้ไร
เนยเฮ็ดหยังลูกอะนะ ย่างหยังอะนะเฮ้อ
นี่น้ำมันนี่แก้วแต่เขายาเนี่ยหว่ามาเบิ่งได้
อืมพี่น้องเอ้ยขอน้องอเนยเพิ่นลงมือเองเลยได้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ยากได้เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง
เฮ็ดเป็นอยู่บ่บ่แม่นโคตรคืองูกินเขียดบ่ <laughs>
พยายามบ่ให้มันเกลียด
พอใหญ่จอยให้ได้เฮ็ดนำ <laughs> สามตาสี่ตาแนม แน่เข้ากันนะพี่น้องเนาะ
พยายามบ่ให้มันขดพี่น้องเอ้ย
อืม พยายามบ่ให้มันขดมันงูเพิ่นว่ามันก็สิเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดมีสมาธิเนาะเฮ็ดอื้อแน่คักแน่แน่อีหลีแหละเนาะพี่น้องเนาะจังสิได้เนาะ โอ้พ่อใหญ่จ้อยกำลังหดน้ำหดหยัง อาเนยก็ซ้อมอยู่ อาเนยมาหาซ้อมอยู่งูกินเขียดเด้ออาเนย พูดพูดพูดสบายดีป้าป้าลุงใหม่ดูลูก สบายดีป้าลุงใหม่ดูลูกล่ะ ป้าเถอะอีหล่าเห็นยังล่ะไปทางเตาแม่เขียวเด้อ เตาแตกด้านนั้น ไปบุญบ้านพ้นได้เต้าสองหน่วยนี่ได้แม่เจ้านะลูก เฮ้อ เดี๋ยวเต้าสองหน่วยนี่ได้มานะ บุญบ้านพ้นนะ เฮือนเฮือนเอื้อยบุ้มบ่วะนี่วะ เฮ้อ เป็นเฮือนเนยอยู่บ่นี่ บ่แม่นนะ เฮือนเอื้อบุ้มอันนี้ เฮือนเอื้อบุ้มได้หลังนี่ เฮือนเนยเฮือนเนยบ่มีไผเอาดอกเฮือนเนยนี่ เฮือนเนยเนยย่างหยังเนาะน่ะเนาะย่างให้พ่อใหญ่บ่เนาะ เป็นของน้อยบ่ลูก หืม ของน้อย ฮู้เดี๋ยวจอยสิลงมือก่อนเลยพี่น้องเอ้ย เออกระเพาะเฮาว่ามันไข่กว่าอันบล็อกอันแดงๆเนาะ อันมันสิไวแน่เนาะ โอ้ยคือว่าแล้วคันผู้ก่อเป็นน่ะตัวได้ก็ไข่เบิด คันก่อบ่เป็นก็ขดคืองูกินเขียดก็บ่ไหวแหละ สาบยาก ก็ไปให้จ้อยสิเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิไปแน่ซอยเพิ่นก่อน จักหน่อยเพิ่นสิ ขดงูขดงูเนาะ อืออีหลาเฮ็ดหยังอะนะ มันเปื้อนนะลูกนางทั่วอะไรนะ ปัดเนี่ยตีลูกแท้มองสุเจ้าลิ้นนะ
เป็นไรเนาะ
แม่ใหญ่เจือนคนแก้วคนหยัง ก็
โอ้
ก็โอเคอยู่ดอกหัวนี่มันให้มันออกนอกเสือกหน่อยหนึ่งบ่พอ เมื่อวานนี่สินเฮานุ่งอันสินสีดำมันได้แม่ เฮาเมื่อน่ะไผก็ว่านุ่งไผก็ว่างาม
ยังไม่ให้เขาเบิ่งบ่
เฮานุ่ง
หาอ่างเขา
เฮาก็นุ่งแล้วแหละได้เมื่อเฮาก็นุ่ง
เขายิบแล้วหรือบ่นี่
เออ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์น้ำขังหัวนี่นะเขามันมีนะเก็บมา
ผ่านมนุษย์
ใช่
คือหรือบ่
ก็สิผ่านอยู่ดอก
มันเพิ่งจะมาเฮียนก่อนเราสำเฮียนใหม่ได้
แต่ละคนบ่ธรรมดาได้ปูปูน
เรากูไปหากินข้าวกูจะมาเก็บ อันนี้ลูกมันขังมัน
<laughs>
ไปไปสอบไปได้ไหมซื้อของนะ
ป้าใหญ่จ่อยลงมือลงอย่างเองเลยกับพ่อน้องอเนยคนละแพงบ่ฮู้ว่าไผสิงามเนาะ อ้าว
มันคนใจฮ้อนได้บุ่มบั่มบุ่มบั่มไปเลยนะ
ว่าบุมบับบ่ขดคืองูกินเขียดไข่อยู่ดอก คันขดน่ะพอแห้งอยู่ดอกเนาะ
ฮะ
กินแกงหน่อไม้ทงมื้อเช้านี่ นางกินลูกปัดเนี่ยแถวหมองซุมเจ้านางอะลูก
กินกิน ก่อนนะบุปัดก่อนลุกขึ้นก่อนนะ
เออพญาจอยก่ออะไรปะเดียวเป็นอะไร โอเคอยู่พอโอเคอยู่
เนี่ยเนี่ยได้บ่
เออ เบิ่งเฮาสิลำหานี่ เออหัวมันอยากไปเออพอดีบัดนี้พอพอ เฮ้ยหนึ่งดิ่งเพียดได้นี่ก็ได้เลยเมียลุงเดชแล้วยังก่อได้
อ๋อเขาเคยเห็น
ปฏิอัน
ยิงเห็นนะ
อืม
โอ้ผู้ไว้ไว้เด้อก่ออิฐเนี่ย ของเขา
ไว้ได้เฮาเห็นเขาเห็ดหมับหมับหมับบางคนน่ะ
ของเขา เกิด ไปทำงานก่อสร้างเป็นปีสองปีอยู่หันมันก็เป็นแหละวะ
อืม
เด้อผ่านเนี่ยแต่ว่าทำเนี่ย
อืม ผ่านนี่ดอกสำนี้ใช้ได้อยู่ดอก พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปนะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี